จุดศูนย์กลางของจักรวาลอยู่ตรงไหน นิยามและแนวคิดเบื้องต้น ก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไปในคำตอบเชิงวิทยาศาสตร์สำหรับคำถามที่ว่า จุดศูนย์กลางของจักรวาลอยู่ตรงไหนจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจนิยามและแนวคิดพื้นฐานบางอย่างก่อน เพื่อให้การเดินทางสำรวจจักรวาลของเราเป็นไปอย่างราบรื่นและเข้าใจได้ตรงกัน จุดศูนย์กลางคืออะไร ในทางฟิสิกส์และดาราศาสตร์คำว่าจุดศูนย์กลางไม่ใช่แค่จุดหนึ่งๆในอวกาศ แต่เป็นแนวคิดที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก ในการอธิบายจักรวาล เรามักใช้แนวคิดทางคณิตศาสตร์และเรขาคณิต ซึ่งทำให้คำว่าศูนย์กลางสามารถมีความหมายได้หลายแบบ เช่น ศูนย์กลางในเชิงเรขาคณิต จุดที่อยู่ตรงกลางของวัตถุที่มีขอบเขตชัดเจน เช่น จุดศูนย์กลางของวงกลมหรือทรงกลม ศูนย์กลางของแรงโน้มถ่วง จุดที่มวลส่วนใหญ่ของระบบรวมตัวกัน และเป็นจุดที่วัตถุอื่นโคจรอยู่รอบๆ เช่น จุดศูนย์กลางของระบบสุริยะ ศูนย์กลางของการสังเกตการณ์คือจุดที่ผู้สังเกตการณ์มองเห็นทุกสิ่งกำลังเคลื่อนที่ออกไปจากตัวเอง แนวคิดเหล่านี้ล้วนมีความสำคัญในการทำความเข้าใจว่าทำไมคำตอบสำหรับคำถามของเราถึงซับซ้อนและน่าสนใจ จักรวาลของเราคืออะไร ในปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์เข้าใจว่า จักรวาล หรือ the universe คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ดำรงอยู่ ซึ่งรวมถึงอวกาศ เวลา และพลังงานทั้งหมดที่เราสามารถสังเกตการได้ การทำความเข้าใจจักรวาลในฐานะระบบที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เราจะจินตนาการได้ เป็นสิ่งสำคัญ เพราะแนวคิดนี้จะกำหนดวิธีที่เราใช้ในการค้นหาจุดศูนย์กลางที่เราถามถึง บทความนี้จะพาเราสำรวจแนวคิดต่างๆ เหล่านี้อย่างละเอียด ตั้งแต่ความเชื่อในอดีตที่มนุษย์เคยเชื่อถือมานานหลายศตวรรษ ตั้งแต่สมัยที่โลกถูกมองเป็นจุดศูนย์กลางของทุกสิ่ง จนถึงการปฏิวัติโคเปอร์นิคัส ที่เปลี่ยนมุมมองของเราไปตลอดกาล จากนั้นเราจะเข้าสู่การทำความเข้าใจในเชิงวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัย ซึ่งมีรากฐานมาจากทฤษฎีสำคัญ อย่างทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์และทฤษฎี BigBang เราจะศึกษาหลักฐานทางดาราศาสตร์ที่ยืนยันว่าจักรวาลกำลังขยายตัว และทำความเข้าใจว่าทำไมการขยายตัวนี้จึงชี้ให้เห็นว่าไม่มีจุดศูนย์กลางที่แน่นอนในจักรวาล สุดท้ายเราจะพิจารณาในมิติเชิงปรัชญา และข้อจำกัดของความรู้ในปัจจุบัน เพื่อให้เห็นภาพที่ครอบคลุมและรอบด้านที่สุดเกี่ยวกับคำถามนี้ บทความนี้จึงไม่ได้มุ่งเน้นแค่การหาคำตอบ แต่เป็นการเดินทางเพื่อทำความเข้าใจว่าคำถามนี้มีความหมายอย่างไรต่อมนุษย์ และต่อวิทยาศาสตร์ ในฐานะเครื่องมือในการไขความลับของจักรวาล ส่วนที่ หนึ่ง ประวัติศาสตร์ของแนวคิดเรื่องจุดศูนย์กลาง ก่อนที่เราจะไปถึงความเข้าใจในปัจจุบันเกี่ยวกับจักรวาล และจุดศูนย์กลางของมัน การเดินทางกลับไปในอดีตเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง มนุษย์ไม่ได้มีเครื่องมืออันทันสมัยอย่างกล้องโทรทัศน์อวกาศหรือดาวเทียม แต่ใช้เพียงสายตาและสติปัญญา ในการทำความเข้าใจสิ่งที่พวกเขาเห็นบนท้องฟ้า ประวัติศาสตร์ของแนวคิดเรื่องจุดศูนย์กลางของจักรวาล จึงเป็นเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงทางความคิดครั้งใหญ่ ตั้งแต่ความเชื่อที่ฝังรากลึกมานานนับพันปี ไปจนถึงการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ ที่เปลี่ยนแปลงมุมมองของเราที่มีต่อจักรวาลอย่างสิ้นเชิง เราจะเริ่มต้นจากแนวคิดที่ว่า โลกคือศูนย์กลาง และค่อยๆก้าวไปสู่การค้นพบใหม่ๆ ที่ท้าทายความเชื่อเดิม และนำมาซึ่งความเข้าใจที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากขึ้นในปัจจุบัน โลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล แนวคิดของอริสโตเติลและปโตเลมี Geocentric Model ในยุคโบราณ ก่อนที่กล้องโทรทัศน์จะถือกำเนิดขึ้น การสังเกตการท้องฟ้าเป็นวิธีเดียวที่มนุษย์จะทำความเข้าใจจักรวาลได้ และสิ่งที่มนุษย์มองเห็น ก็ดูเหมือนจะยืนยันอย่างชัดเจนว่า โลกที่เราอาศัยอยู่นั้น คือจุดศูนย์กลางของทุกสิ่ง แนวคิดนี้ถูกเรียกว่า แบบจำลองจักรวาลที่ยึดโลกเป็นศูนย์กลาง หรือ Geocentric Model ซึ่งมีอิทธิพลต่อความคิดของมนุษย์มานานกว่า สองพัน ปี จุดเริ่มต้นที่สำคัญของแนวคิดนี้ มาจากนักปรัชญาชาวกรีกผู้ยิ่งใหญ่ อริสโตเติล ในช่วงศตวรรษที่ สี่ ก่อนคริสตกาล เขาได้เสนอแบบจำลองจักรวาลที่แบ่งออกเป็นสองส่วนอย่างชัดเจน หนึ่ง ส่วนที่อยู่ใต้ดวงจันทร์ หรือ Sublunar Realm เป็นโลกของเราและชั้นบรรยากาศ ซึ่งประกอบด้วยธาตุสี่ชนิดคือ ดิน น้ำ ลม และไฟ ทุกสิ่งในส่วนนี้ไม่สมบูรณ์แบบ และมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา สอง ส่วนที่อยู่เหนือดวงจันทร์ หรือ Celestial Realm เป็นอาณาจักรของดาวและดาวเคราะห์ ซึ่งประกอบด้วยธาตุที่ ห้า ที่เรียกว่าอีเทอร์ ทุกสิ่งในส่วนนี้สมบูรณ์แบบ และเคลื่อนที่อย่างเป็นระเบียบในวงกลมที่สมบูรณ์แบบรอบโลก อริสโตเติลเชื่อว่าโลกเป็นศูนย์กลางที่หยุดนิ่ง และวัตถุในจักรวาล ล้วนเคลื่อนที่ในวงกลมสมบูรณ์แบบรอบโลก เพราะเขาเชื่อว่าวงกลมคือรูปทรงที่สมบูรณ์ที่สุด และการเคลื่อนที่ของวัตถุท้องฟ้า ก็ดูเหมือนจะสนับสนุนแนวคิดนี้ ต่อมาในศตวรรษที่สอง คลอเดียส ปโตเลมี นักดาราศาสตร์และนักภูมิศาสตร์ชาวโรมัน ได้นำแนวคิดของอริสโตเติลมาพัฒนาให้เป็นแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ ที่สามารถใช้ทำนายตำแหน่งของดาวเคราะห์ได้แม่นยำยิ่งขึ้นอีก แบบจำลองของปโตเลมีซึ่งถูกบันทึกไว้ในหนังสือสำคัญชื่อ อัลมาเจส ยังคงยึดหลักที่ว่า โลกเป็นศูนย์กลางที่หยุดนิ่ง แต่เพื่ออธิบายการเคลื่อนที่ที่ซับซ้อนของดาวเคราะห์ ที่บางครั้งดูเหมือนจะเคลื่อนที่ถอยหลัง หรือ retrograde motion เขาจึงได้เพิ่มแนวคิดที่ซับซ้อนเข้าไป เช่น วงกลมย่อย หรือ epicycles ดาวเคราะห์ไม่ได้โคจรเป็นวงกลมรอบโลกโดยตรง แต่โคจรเป็นวงกลมเล็กๆ หรือ epicycle ซึ่งจุดศูนย์กลางของวงกลมเล็กๆ นั้น จะโคจรเป็นวงกลมใหญ่รอบโลกอีกทีหนึ่ง ปโตเลมีมีความซับซ้อนอย่างมาก แต่ก็เป็นที่ยอมรับและใช้งานได้ดีในการทำนายปรากฏการณ์ท้องฟ้าต่างๆ ทำให้แนวคิดนี้ถูกนำมาใช้เป็นพื้นฐานของดาราศาสตร์ในยุโรป และโลกอาหรับมานานกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี และได้รับการสนับสนุนจากคริสตจักร เพราะมันสอดคล้องกับแนวคิดที่ว่า มนุษย์และโลกที่เราอาศัยอยู่นั้น มีความพิเศษและถูกสร้างขึ้นเป็นศูนย์กลางของจักรวาลของพระเจ้า
ดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของจักรวาล การปฏิวัติโคเปอร์นิคัส Heliocentric Model หลังจากที่แบบจำลองจักรวาลที่ยึดโลกเป็นศูนย์กลางของปโตเลมี ครองโลกมานานกว่า หนึ่งพัน ปี ก็ถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในศตวรรษที่ สิบหก เมื่อนักดาราศาสตร์ชาวโปแลนด์ชื่อ นิโคลัส โคเปอร์นิคัส หรือ นิโคลาอุส โคเปอร์นิคัส ได้เสนอแนวคิดที่ปฏิวัติวงการวิทยาศาสตร์ แนวคิดของเขาถูกเรียกว่า แบบจำลองจักรวาลที่ยึดดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง Heliocentric Model ซึ่งขัดแย้งกับความเชื่อเดิมที่ฝังรากลึกมานาน ในช่วงเวลาที่โคเปอร์นิคัสมีชีวิตอยู่ มีข้อสังเกตการณ์ที่เริ่มขัดแย้งกับแบบจำลองของปโตเลมี แม้ว่าแบบจำลองจะทำนายตำแหน่งของดาวเคราะห์ได้แม่นยำในระดับหนึ่ง แต่ความซับซ้อนของวงกลมย่อย และจุดศูนย์กลางประหลาดที่เพิ่มเข้ามา ก็ทำให้มันดูเป็นไปไม่ได้ในเชิงกายภาพ โคเปอร์นิคัสเชื่อว่าต้องมีวิธีที่ง่ายและสง่างามกว่านี้ ในการอธิบายการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ และเขาได้พบคำตอบในแนวคิดที่ว่า ดวงอาทิตย์ต่างหากที่เป็นศูนย์กลางของระบบ และดาวเคราะห์ต่างๆ รวมถึงโลกของเรา นั้นโคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์ ในหนังสือสำคัญของเขา ว่าด้วยการโคจรของทรงกลมท้องฟ้า หรือที่เรียกว่า De Revolutionibus Orbium Caelestium ที่ตีพิมพ์ในปีคศ หนึ่งพั ห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเป็นปีที่เขาเสียชีวิต โคเปอร์นิคัสได้อธิบายว่า การเคลื่อนที่ที่ซับซ้อนของดาวเคราะห์บนท้องฟ้า ที่ปโตเลมีพยายามอธิบายด้วยวงกลมย่อยนั้น สามารถอธิบายได้ง่ายกว่ามาก หากเรายอมรับว่าโลกไม่ได้หยุดนิ่ง แต่กำลังหมุนรอบตัวเอง และโคจรรอบดวงอาทิตย์ไปพร้อมๆ กับดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ เช่นกัน การเคลื่อนที่ถอยหลังของดาวเคราะห์ที่เคยเป็นปริศนา จึงเป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดจากการที่เรามองเห็นการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ จากโลกที่กำลังโคจรอยู่เช่นกัน บทบาทของนักวิทยาศาสตร์ผู้สนับสนุน แนวคิดของโคเปอร์นิคัสในตอนแรกไม่ได้ถูกยอมรับในทันที เพราะมันขัดแย้งกับทั้งหลักคำสอนทางศาสนา และสามัญสำนึกของผู้คน ที่มองเห็นว่าดวงอาทิตย์และดวงดาวกำลังโคจรอยู่รอบโลก แต่ในศตวรรษต่อมา นักวิทยาศาสตร์อย่างโยฮันเนส เคปเลอร์ และกาลิเลโอ กาลิเลอี ก็ได้นำหลักฐานเชิงประจักษ์มาสนับสนุนแนวคิดนี้ และทำให้มันได้รับการยอมรับในวงกว้าง โยฮันเนส เคปเลอร์ นักดาราศาสตร์ชาวเยอรมันผู้นี้ ได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลการสังเกตการณ์ของดาวเคราะห์อย่างละเอียด โดยเฉพาะดาวอังคาร และพบว่าการโคจรของดาวเคราะห์ไม่ได้เป็นวงกลมที่สมบูรณ์แบบอย่างที่โคเปอร์นิคัสเชื่อ แต่เป็นวงรีที่มีดวงอาทิตย์อยู่ที่จุดโฟกัสจุดหนึ่ง Kepler's First Law การค้นพบนี้ทำให้แบบจำลองที่ยึดดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง มีความแม่นยำยิ่งขึ้น และสอดคล้องกับความเป็นจริงมากขึ้น กาลิเลโอ กาลิเลอี ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเจ็ด กาลิเลโอได้ประดิษฐ์กล้องโทรทรรศน์ และใช้มันในการสังเกตการท้องฟ้า ซึ่งการสังเกตการของเขานับเป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดที่ขัดแย้งกับแนวคิดแบบเก่า เขาสังเกตการปรากฏการณ์สำคัญหลายอย่าง เช่น การโคจรของดวงจันทร์ของดาวพฤหัสดาวยูเรนัส รอบดาวพฤหัสเอง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่ทุกสิ่งในจักรวาลที่โคจรอยู่รอบโลก นอกจากนี้เขายังสังเกตเห็นว่า ดาวศุกร์มีข้างขึ้นข้างแรมคล้ายดวงจันทร์ ซึ่งสามารถอธิบายได้ด้วยแบบจำลองที่ยึดดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางเท่านั้น การสังเกตการเหล่านี้เป็นการโค่นล้มแบบจำลองของปโตเลมีอย่างสมบูรณ์ และทำให้แนวคิดที่ว่าโลกไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาล กลายเป็นที่ยอมรับในที่สุด บทสรุปการปฏิวัติทางความคิด การปฏิวัติโคเปอร์นิคัสไม่ได้เป็นเพียงการเปลี่ยนจากโลกมาเป็นดวงอาทิตย์ในฐานะจุดศูนย์กลางเท่านั้น แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์ทางความคิดอย่างรุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ มันเปลี่ยนมุมมองของมนุษย์ที่มีต่อตำแหน่งของเราในจักรวาล จากการเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ณจุดศูนย์กลางของทุกสรรพสิ่ง ไปเป็นเพียงส่วนหนึ่งของระบบสุริยะที่โคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์ การเปลี่ยนแปลงนี้ได้เปิดประตูสู่ยุคฟิสิกส์สมัยใหม่ของไอแซค นิวตัน ที่ได้นำเสนอกฎการเคลื่อนที่และกฎแรงโน้มถ่วงสากล ที่สามารถอธิบายการโคจรของดาวเคราะห์ได้แม่นยำ กฎเหล่านี้ได้ยืนยันแนวคิดของโคเปอร์นิคัสและเคปเลอร์ และทำให้เราเข้าใจว่า แรงเดียวกันที่ทำให้แอปเปิลตกลงสู่พื้น ก็คือแรงเดียวกันที่ทำให้โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ การปฏิวัติโคเปอร์นิคัสจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ ที่นำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับจักรวาล และกฎฟิสิกส์ที่ควบคุมมัน
หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจว่า โลกและดวงอาทิตย์ไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลแล้ว การเดินทางเพื่อค้นหาศูนย์กลางที่แท้จริงก็ยังไม่สิ้นสุด ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ นักดาราศาสตร์ยังคงยึดติดกับแนวคิดที่ว่า กาแล็กซีทางช้างเผือก หรือ Milky Way Galaxy ซึ่งเป็นกลุ่มดาวขนาดใหญ่ที่เรามองเห็นบนท้องฟ้ายามค่ำคืนนั้น คือทั้งจักรวาล และระบบสุริยะของเราน่าจะอยู่ใกล้ๆจุดศูนย์กลางของกาแล็กซีนี้ ก่อนหน้านี้นักดาราศาสตร์อย่างวิลเลียม เฮอร์เชลได้พยายามสร้างแผนที่ของกาแล็กซีทางช้างเผือก โดยการนับจำนวนดาวในทิศทางต่างๆ เขาพบว่าจำนวนดาวดูเหมือนจะเท่ากันในทุกทิศทาง ซึ่งทำให้เขาและนักดาราศาสตร์คนอื่นๆ สรุปว่า ดวงอาทิตย์น่าจะอยู่ใกล้ใจกลางของกาแล็กซี แต่ในความเป็นจริงแล้ว แนวคิดนี้มีข้อผิดพลาดสำคัญคือ พวกเขาไม่ได้พิจารณาถึงฝุ่น และแก๊สระหว่างดวงดาวที่บดบังแสงจากดาวที่อยู่ไกลออกไป ทำให้การนับดาวในบางทิศทางไม่ถูกต้อง การปฏิวัติโดยฮาโล แชปลีย์ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้นในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เมื่อนักดาราศาสตร์ชื่อฮาโล แชปลีย์ได้ทำการศึกษาการกระจายตัวของกลุ่มดาวทรงกลม หรือ Globular Clusters ซึ่งเป็นกลุ่มดาวขนาดใหญ่ที่มีดาวนับแสนนับล้านดวงรวมตัวกันอยู่ในรูปทรงกลม กลุ่มดาวเหล่านี้ไม่ได้อยู่ภายในจานของกาแล็กซีทางช้างเผือก แต่โคจรอยู่รอบๆเป็นทรงกลม แชปลีย์ได้ใช้เทคนิคการวัดระยะทางไปยังกลุ่มดาวทรงกลมเหล่านี้ โดยอาศัยการสังเกตการดาวแปรแสงซีฟีดหรือ Cepheid Variable Stars ที่อยู่ภายในกลุ่มดาวเหล่านั้น การวัดค่าเหล่านี้ทำให้เขาได้ข้อมูลมหาศาลเกี่ยวกับตำแหน่งของกลุ่มดาวทรงกลมทั้งหมด และเมื่อเขานำข้อมูลมาสร้างแผนที่ เขาก็พบว่าศูนย์กลางของกลุ่มดาวเหล่านี้ไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งของดวงอาทิตย์ แต่กลับอยู่ห่างออกไปทางทิศทางของกลุ่มดาวคนยิงธนู หรือซาจิทาเรียส ประมาณ ห้าหมื่น ปีแสง
การค้นพบของแชปลีย์เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่บอกเราว่า ดวงอาทิตย์และระบบสุริยะของเราไม่ได้อยู่ใจกลางของกาแล็กซีทางช้างเผือก แต่กลับอยู่ค่อนไปทางขอบนอกของกาแล็กซี ห่างจากใจกลางกาแล็กซีประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ปีแสง กาแล็กซีทางช้างเผือกมีขนาดใหญ่กว่าที่เคยคิดไว้มาก ซึ่งหมายถึงว่าเราเป็นเพียงส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งของโครงสร้างที่ใหญ่กว่าที่เราเคยจินตนาการไว้มาก่อน กาแล็กซีอื่น ๆ และการเปลี่ยนแปลงมุมมอง การค้นพบของแชปลีย์ยังเป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่การถกเถียงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ ดาราศาสตร์ ที่เรียกว่าการถกเถียงครั้งยิ่งใหญ่ หรือ The Great Debate ในปีคศ หนึ่งเก้าสองศูนย์ ระหว่างแชปลีย์กับนักดาราศาสตร์อีกคน ชื่อเฮเบอร์ เคอร์ติส แชปลีย์เชื่อว่ากาแล็กซีทางช้างเผือกคือทั้งจักรวาล และเนบิวลาเกลียวที่มองเห็นอยู่นั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกาแล็กซีของเรา เคอร์ติสเชื่อว่าเนบิวลาเหล่านี้คือจักรวาลเกาะ หรือกาแล็กซีอื่น ๆ ที่อยู่นอกกาแล็กซีทางช้างเผือก การถกเถียงนี้ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนในอีกไม่กี่ปีต่อมา เมื่อเอ็ดวิน ฮับเบิลใช้กล้องโทรทรรศน์ที่ทรงพลังยิ่งกว่าแชปลีย์และสามารถมองเห็นดาวแปรแสงซีฟีดในเนบิวลาแอนโดรเมดา เขาคำนวณระยะทางและพบว่าเนบิวลานั้นอยู่ห่างออกไปไกลกว่าขนาดของกาแล็กซีทางช้างเผือกทั้งหมด นั่นเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าเนบิวลาเหล่านี้คือกาแล็กซีที่เป็นเอกเทศ และอยู่ห่างออกไป การค้นพบนี้ได้โค่นล้มแนวคิดที่ว่ากาแล็กซีทางช้างเผือกคือจักรวาลทั้งหมดอย่างสมบูรณ์ และทำให้เราต้องยอมรับว่าจักรวาลของเราเต็มไปด้วยกาแล็กซีจำนวนมหาศาล ซึ่งแต่ละกาแล็กซีก็มีดวงดาวและระบบสุริยะเป็นของตัวเอง ความคิดที่ว่าเราหรือแม้กระทั่งกาแล็กซีของเราเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง จึงถูกท้าทายอีกครั้ง และนำเราไปสู่ความเข้าใจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นในที่สุด